ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถนะฮะเป็น Toyota นะครับ Revo นะครับตัว Z Edition นะฮะตัวนี้เป็นตัว J พัดนะครับ J พัดนะฮะ ราคานะครับ ปกติเราตั้งอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับวันนี้นะฮะเรามา จัดโปรโมชั่นนะครับให้กับ สมาชิกได้ดูนะครับได้ ของดีราคาถูกอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ปกตินะครับเราขายอยู่ที่ 430,000 นะฮะวันนี้นะครับเหลืออยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ ดูคลิป นี้นะฮะเราลดให้ 65,000 บาทนะครับงวดนะครับเบาๆนะฮะ 6,800 นิดๆนะครับผ่อนทั้งหมด 84 เดือนนะฮะทุกอย่างฟรีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นประกันภัยนะฮะไม่มีเรียกเก็บนะครับเข้ามาที่นี่นะครับฟรีทุกอย่างนะฮะ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ